สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้ Survivalthailand มาพร้อมกับเจ้า KA-BAR กล่อง จิ๋วกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าในกล่องนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ เรา เดากันไว้หรือเปล่านะคะ KA-BAR นะคะ กล่องเขาก็จะมี 2 แบบนะคะที่เห็นที่รีวิวมานะคะ ก็คือเป็นกล่อง 1 ชั้นกับกล่อง 2 ชั้นนะคะ ก็จะทำกล่องเพื่อ identify แบบแยกรุ่นแยกโมเดลอะไรแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น KA-BAR BK62 ตามบาร์โค้ดตรงนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นกล่อง 2 ชั้นนะคะ ข้างนอกเป็นแบบนี้ แล้วข้างในก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ลักษณะของกล่องงานแท้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมี อันนี้ KA-BAR นะคะนิวยอร์กนะคะ เขาก็จะมีช่องทางการติดต่อของแบรนด์เขานะคะ ตัวนี้นะคะในกล่องแกะออกมาก็จะมี มีดให้นะคะ พร้อมฝัก แล้วก็ซองนะคะ แล้วก็เป็น tag card แบบนี้นะคะ ในกล่องก็มีแค่นี้นะคะ ตัวนี้นะคะรุ่นนี้เป็น KA-BAR 62 นะคะ ด้ามเป็นด้ามไม้วอลนัทนะคะ แล้วก็ความยาวของใบมีดความยาวรวมอยู่ที่ 9.688 นิ้วนะคะ ส่วนความยาวของใบมีดอยู่ที่ 5.12 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ว่าเขาจะสวยงามแค่ไหนนะคะทำไมรุ่นนี้นะคะ ถึงเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เราหาได้ยากมากนะคะ รอบที่แล้วกว่า 40 วันนะคะ กว่าจะได้รุ่นนี้มานะคะ รอบนี้ก็เช่นเคยค่ะ มีมา 1 เล่มนะคะกับ BK62 ค่ะ BK62 อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ ด้ามเป็นด้ามไม้วอลนัทนะคะ เป็นด้ามประกบแบบนี้นะคะ เหล็กที่เขาใช้ทำมีดก็คือ Steel 1095 นะคะ เป็นแผ่นเดียวกันนะคะ เป็นมีดใบตายเหล็กเส้นเดียวกัน หนาๆแบบนี้ให้ชมเห็นสันกันชัดๆนะคะ ด้ามประกบทำจากไม้วอลนัทนะคะ ไม้วอลนัทอันนี้คือเขาก็จะโชว์สีผิวไม้นะคะ ดูแบบ ดูเป็นธรรมชาติดูสวยแบบ มีมนต์ขลังดีนะดูแบบเป็นมีดแบบเก่าๆแบบ คือความขลังแบบเหมือนมีดแบบ ในยุคแรกๆอะไรแบบนี้เหมือนโมเดลแรกๆอะไรประมาณนี้นะคะก็ดีไซน์มีดเขาสันตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบเหมือนทำ curve ตรงนี้นะคะเป็นมุม curve ตรงนี้คือแบบ slope มาหน่อยหนึ่งนะคะ ทรงใบมีดเขา ท้องมีดก็อยู่ ประมาณ1นิ้วนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็คือ BK62 นะคะ เป็นชื่อรุ่นของเขานะคะกับ KA-BAR รุ่นนี้ นะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเลเซอร์นะคะ เห็นไหมเอ่ย KA-BAR นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นมีดไซส์ขนาดเล็กที่หลายๆคนชอบนะคะตัวนี้จัดได้ว่าเป็นมีดทั้งมีด bushcraft ได้นะคะเพราะว่าเขามีความหนานะคะเป็นมีดครัวก็ได้นะคะเป็นมีดพกพาก็ได้เพราะว่าไซส์ขนาดกำลังดีแล้วก็ท้องมีดเขาไม่ได้กว้างมากนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่5นิ้วนะคะความยาวรวมอยู่ที่9นิ้วเขามาพร้อมกับซองหนังสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะคะให้ match กับใบมีดของเขานะคะให้ match กับด้ามของเขานะคะ เนี่ยค่ะ เล็ก กระทัดรัดเหมาะกับการพกพานะคะ ซองสีน้ำตาลเขาก็สวยอะ ตรงนี้อะร้อยใส่เข็มขัดได้ จะเห็นไหมเอ่ย พกแล้วก็จะประมาณนี้ไหม สวยดีอะซองหนังเขาก็แบบเหมือนหนังดีนะหนังแข็งอะมันเป็น ตัวนี้แข็งนะคะ คือเป็นหนังทำทรงออกมาแข็งอะ ตรงนี้ก็ปั๊มแบบเหมือนธงชาติสหรัฐเลย นะ เนี่ย Made in USA เนี่ย เป็นรูปธงชาติแล้วก็ Made in USA ก็ใส่ detail ไว้ ให้มันเป็นแบบเอกลักษณ์ของ โมเดลนี้ของเขานะคะซองหนัง เย็บ เก็บขอบก็ค่อนข้างสวยนะคะก็มีรุ่นนี้ นะคะ กับ KA-BAR BK62 นะคะ ก็รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ครั้งที่แล้วเราหากว่า 40 วันถึงจะได้มานะคะกับรุ่นนี้นะคะรอบนี้ก็มีเข้ามา1เล่มนะคะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะสเปคของเขานะคะความยาวของใบมีดนะคะอยู่ที่ 5.125 นิ้วความยาวรวมที่ 9.625 นิ้วนะคะส่วนความกว้างของท้องมีดเขานะคะ อยู่ที่ 1.1875 นิ้วนะคะ Knife Material ก็คือ 1095 Crow Van นะคะทุกคน ซองหนังค่ะ Made in USA สำหรับท่านที่กำลังหามีดพกพาไซส์เล็กนะคะ จะเป็นไปทำครัวก็ได้ดูแบบว่าดูเรียบหรูดูดีนะคะ พกพาแบบดูไม่โฉงฉางอะนะคะ ก็รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ กับตัวนี้นะคะ ดูสวยแบบดูธรรมดาแต่ดูดีอะ <laughs> กับ KA-BAR นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องของเรา Survivalthailand นะคะ ไม่อยากพลาดนะคะกับคลิปต่อๆไปมีดรอบใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะคะ แล้วคลิปใหม่ๆมาคุณก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปรอบใหม่ๆ กับมีดรุ่นใหม่ๆของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ Survivalthailand ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราบ้างนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการเอามีดรุ่นใหม่ๆ โมเดลใหม่ๆ รอบใหม่ๆ มารีวิวให้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ